สิบนาฬิกายี่สิบเก้านาทีนะคะ กลับมาติดตามข่าวคราวในแวดวงบันเทิงกับโต๊ะข่าวบันเทิงกันต่อเลยค่ะ ช่วงนี้นะคะก็เป็นช่วงโต๊ะข่าวบันเทิงต่างประเทศ แล้วก็โต๊ะข่าวขอเมาส์กับมาร์คภัทริศ ณ นครค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่แหม่มครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่ฝนครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับโต๊ะข่าวบันเทิงต่างประเทศวันนี้นะครับ ไปกันที่งาน Berlin Fashion Week สองพันสิบหก ที่จัดขึ้นเป็นประจำทุกปีนะครับ ไปชมภาพกันครับ งานนี้นะครับเป็นการนำวัสดุของเก่าๆ กลับมาใช้อีกครั้งหนึ่งอาจจะงงว่า เฮ้ย งานแฟชั่นโชว์มีแบบนี้ด้วยเหรอ เอาของเหลือใช้มา
อืม ค่ะ
ดัดแปลงใช้อีกครั้งหนึ่งมีแน่นอนครับ เพราะว่าแฟชั่นดีไซเนอร์ระดับโลกอย่างจอห์นนี่ดานะครับ ก็มีไอเดียบรรเจิดครับ จัดแฟชั่นโชว์การกุศล Collection Jeans for Refugees หรือกางเกงยีนสำหรับผู้อพยพลี้ภัยนะครับ ไม่ใช่ว่าออกแบบกางเกงยีนเพื่อเอาไปมอบให้กับพวกเขานะครับแต่เป็นการรวบรวมกางเกงยีนเหลือใช้แล้วกางเกงยีนมือสองของเพื่อนร่วมวงการเพื่อนนางแบบ
ค่ะ อ๋อ
ทั้งเคทมอสนะครับโซเฟียคอปโปล่าพิงค์ชารอนสโตนแล้วก็อีกมากมายเลยมารังสรรค์ออกแบบใหม่ โดยการ paint สีบนกางเกงยีนทีละตัวอย่างที่เห็นเนี่ยแหละครับ
อ๋อ
มีความงดงามมาก ๆ เลยนะครับ
ค่ะ
โดยกางเกงเหล่านี้นะครับจะถูกนำไปประมูลด้วยนะครับใน art gallery อย่าง Saatchi Gallery ที่กรุงลอนดอนประเทศอังกฤษช่วงสิ้นเดือนนี้นะครับ เพื่อนำเงินเนี่ยไปสมทบทุนช่วยเหลือที่ International Rescue Committee ซึ่งก็เป็นองค์กรที่หาเงินรายได้ไปช่วยผู้อพยพต่างๆ
อื ม
ทั่วโลกเลยนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ก็ถือเป็นสีสันที่สดใสมาก ๆ ซึ่งจอห์นนี่ดาเนี่ยก็บอกว่าการออกแบบกางเกงยีนสำหรับผู้อพยพลี้ภัยคอนเซปต์ไม่อยากให้เป็นขาวดำ
ค่ะ
อืม
เพราะผู้ลี้ภัยเหล่านี้เนี่ย มีสีสันมากมายในตัว
ค่ะ
อืม
เองมีวัฒนธรรมที่แตกต่างด้วยเขาก็เลยใส่สีสันแต่งแต้มอย่างที่เห็นนี้นะครับ
อา
ค่ะ คนประมูลนี่ก็ต้องหุ่นดีเหมือนนางแบบด้วยไหมคะ
ค่ะ
ถูกต้องยังงั้นก็ใส่ไม่งั้นแขวนเอาไว้พอฮะ
จะได้ใส่เนาะ ค่ะ แต่ก็เป็นการกุศล
ครับผม
อ
เนาะ
ครับผม
า
ค่ะ
ส่วนอีกหนึ่งผลงานศิลปะนะครับมาในรูปแบบของสถาปัตยกรรมนะครับที่กรุงลอนดอนประเทศอังกฤษนะครับอาจจะทราบกันดีว่าห้องหับโรงแรมต่างๆเนี่ยแพงมากๆนะครับจึงมีนักลงทุนไอเดียเก๋ครับใช้ความชอบส่วนตัวสร้างโรงแรมศิลปะขึ้นมานะครับสำหรับศิลปินโดยแท้จริงเลยเป็นตึกเก่า สี่ ชั้น นี่ด้านล่างก็มี reception ต่างๆ อย่างที่เห็นตามปกติโรงแรมทั่วไปนะครับแต่ความพิเศษกว่านั้นก็คือห้องโถงเนี่ยมีความโล่งมากๆเลยนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะเห็นเป็นศิลปินชาวบราซิเลียนเนี่ยมานั่งดีดกีตาร์เพลินๆนะครับในโรงแรมก็เนี่ยติดกรอบรูปดูศิลปะเรียบร้อยขนาดนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งเขาบอกว่าการทำโรงแรมแบบนี้เนี่ยอยากให้ผู้ที่มีใจรักศิลปะมาอยู่ด้วยกัน
ค่ะ
เพราะว่าชั้นสองของโรงแรมนี่เลยครับเป็นห้องโถงโล่งๆนะครับ
อืม ค่ะ
แล้วก็เปิดโอกาสให้ศิลปินเนี่ยเอาผลงานศิลปะของตัวเองที่อยากสร้างสรรค์แล้วเอาไปจำหน่ายในลอนดอนเนี่ยมานั่งเพ้นภาพในนี้เลย
อืม
อ
โอ้ มาทำงา
คือเป็นโรงแรม
ืม
นกันบนนี้เลย
สำหรับทำงานด้วย เพราะว่าถ้าไปอยู่โรงแรมแพงๆก็ไม่มีห้องใหญ่โตที่จะมาทำแบบนี้ได้นะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ก็เป็นกิจกรรมที่เขาเพิ่งเปิดมาหมาดๆแล้วก็เป็นกระแสในโลกโซเชียลมากว่ามีแต่คนสนใจ เขาเปิดให้คนภายนอกสามารถจองเข้ามาอยู่ได้ด้วยนะ ถึงคุณจะไม่ใช่ศิลปิน
อ๋อ
แต่คุณอาจจะชอบชื่นชอบผลงานศิลปะอาจจะอยากเข้ามาดูมาสัมผัสมาพูดคุยนะครับ
ค่ะ
ราคาห้องไม่แพงนักนะครับ มีห้องหลายแบบ มีห้องแบบแชร์กัน สิบหก เตียงก็ตกเตียงละ สิบแปด ปอนด์หรือประมาณ แปดร้อย กว่าบาทนะครับ
โอ้
อย่างอันนี้เป็นห้องเอ่อส่วนตัวหน่อยห้อง deluxe มีห้องน้ำในตัวนะครับ หกสิบห้า ปอนด์ประมาณ
ค่ะ
สามพัน บาท แพงสุดเนี่ยเป็นห้องที่มีบันได สอง ชั้นนะครับ
อืม
ก็ แปดสิบ ปอนด์หรือประมาณเกือบ สี่พัน บาท ก็
ถือว่าถูก
อืม
ถือว่าถูกสำหรับกรุงลอนดอนนะครับ
นะ ใช่
ค่ะ แต่ว่าสำหรับศิลปินไม่แน่ใจนะ
อืมแต่เขาอาจจะขายงานเขาแพงก็ได้ แต่ที่เขาต้องการที่สุดคือต้องการ
อา
space
ใช่
พื้นที่สำหรับการออกแบบแล้วก็พูดคุยแชร์ไอเดียกับ
ค่ะ
อืม
คนที่มีหัวใจศิลปินด้วยกัน
ค่ะ คือเป็นจุดขายของโรงแรมนี้เลยนะคะ
ใช่ครับผมก็ถือเป็นโรงแรมที่สามารถมาอยู่กันได้แบบครอบครัวในราคาที่ย่อมเยา
อืม
นะครับก็เด็กๆไปอยู่กันได้ครับ
ค่ะ
ค่ะ